เนี้ย เนี่ยเป็นแป๊บเป็นไตอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะค่อยๆนะคะ เนี่ยแค่นี้เอง อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ต้องนวดเท้านานอะไรเงี้ย แค่ทำแค่นี้ลูกค้าก็จะรู้สึกผ่อนคลายและบริเวณแถวนี้เป็นไงคะ ล็อกให้หมดเลยค่ะ ปกติเราต้องใช้อะไรคะไม้ใช่ไหมเราใช้3แง่งเลยเป็นไงคะ ล็อกได้ทุกแง่งเลยจะเอาตรงไหน 3 เส้นนี้ก็เหมือนกันดูสิเป็นการคลายเส้นได้เร็ว เพราะว่าถ้าเราใช้นิ้วการนวดเท้าเนี่ยโอ้โหเมื่อก่อนแคทเป็น popular ในการนวดเท้ามากนะคะ ตั้งแต่เจอตรีศูลแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าฝรั่งได้เยอะ และอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยนวดเท้าจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่าการนวดเท้าจะต้องใช้พลังงานสูง ใช้สูงยังไงมาดูสิเนี่ยเห็นคะ ต้องใช้พลังจากภายในกดลงไปเห็นไหมคะเนี่ยใช้ขนาดนี้ แต่ถ้าเรามีตรีศูลแล้วเนี่ยมันคลายเร็วเราก็ผ่อนคลายได้เร็วๆ ใครสนใจก็อย่าลืมเนาะการนวดเท้าด้วย